บอกเลยหนุ่มคนนี้เขาพกปืนครับแล้วก็ขับรถแหกด่านตำรวจนะตอนนี้ตำรวจบอกว่ากำลังตามล่าตัวอยู่เพราะว่ามีอาวุธสงครามอยู่ด้วยดูคลิปนี้ฮะ ตอนแรกบอกให้หยุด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 ไม่หยุดอ่ะคุณผู้ชมฮะนี่ฮะดูจากลักษณะของกรวยที่อยู่ด้านหน้านี่ที่วางอยู่เขาครูดไปแล้วนะครับขับไปแล้ววงจรปิดจับภาพชัดเจนครับโตโยต้ารีโวสี่ประตูสีเทาควันบุหรี่คันนี้เนี่ยฮะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนดูแล้วน่าสงสัย
อ้อ
ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับแล้วก็เนี่ยฮะตำรวจเองบอกหยุดหยุดหยุดจะคุยด้วยคนขับเป็นชายอายุประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ปีอยู่ในรถคนเดียวนะครับสวมหมวกลักษณะปิดบังใบหน้าก็บอกให้หยุดรถเพื่อตรวจสอบแล้วก็เอาตัวแผงกั้นมาปรากฏไม่หยุดนี่ไปแล้วครับคือหลังจากนั้นเขาขับฝ่าออกไปนะครับจนยางรถล้อหน้าเนี่ยแตกทั้งสองข้างขับไปได้ประมาณสักสี่กิโลเมตรระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็เอาอาวุธปืนคล้ายอาวุธปืนสงครามนะครับมาพาดที่กระจกคนขับด้วยตำรวจต้องเว้นระยะห่างสุดท้ายไปต่อไม่ได้นะครับแล้วก็เลี้ยวเข้าไปที่ซอยข้างโรงงานน้ำแข็งคนร้ายวิ่งถือปืนไม่ทราบขนาดเข้าป่าหญ้าหายไปกับความมืดยิงตอบโต้ตำรวจมาด้วย สามถึงสี่ นัด หลังจากเสียงปืนสงบลงนะครับก็ตำรวจเองเข้าไปเคลียร์พื้นที่จุดนี้มันค่อนข้างมืดกลัวคนร้ายจะซุ่มยิงต่อก็ต้องถอยออกมาเบื้องต้นเจอถุงผ้ามีรอยกระสุนแล้วก็คาดว่าเป็นถุงใส่ปืนที่ก่อเหตุนะครับก็ตรวจในรถเนี่ยไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายแต่ว่าไปเจอป้ายทะเบียน
อืม
พร้อมเอกสารผู้ครอบครองรถเดี๋ยวต้องตรวจสอบต่อตอนนี้ตำรวจกำลังแกะรอยนะครับผู้ก่อเหตุเบื้องต้นก็ไม่รู้ฮะ
ค่ะ
ทำไมนี่นี่เจอละป้ายทะเบียนนครพนมนะคุณผู้ชมกไก่ต่อเต่าสี่เจ็ดเก้าหกนะครับก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงต้องแหกด่านด้วยน่าจะเกี่ยวกับขบวนการค้ายาหรือไม่รอติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เออ แต่ก็ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายนะ
ไม่เจอแปลกๆเมาไหมอ่ะก็ไม่น่าจะใช่
เออ เออ
อืมแต่มีปืนด้วย
นี่ไงคะอ่ะคุณผู้ชม
เออ